ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เงินบำนาญที่จะได้รับเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะ ในกรณีฐานเงินสมทบมันไม่เท่ากัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็เงินกรณีชราภาพนะครับ เราจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ก็คือยิ่งจ่ายมากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้บำนาญมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ไปติดตามเนื้อหากันเลยดีกว่า แน่นอนว่านะครับในการคำนวณบำนาญประกันสังคมจริงๆเนี่ยนะครับในหลักความเป็นจริงของแต่ละท่านเงินเดือนย่อมไม่เท่ากัน หรือฐานเงินสมทบย่อมไม่เท่ากันอย่างบางคนเนี่ยนะครับในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ เอ่อ เงินเดือนแตกต่างกันเลยนะเงินเดือนไม่ใช่ หมื่นห้าพัน นะครับการที่เราไปยึดฐานเงินสมทบตาราง หมื่นห้าพัน แล้วก็จะทำให้เราเข้าใจผิด คิดว่าได้บำนาญเท่านี้ แต่พอไปรับจริงมันได้คนละแบบเลย มันได้ไม่ มันได้ไม่เท่าอ่ะ ไม่เท่ากับตารางที่บอกมา บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยสูตรมั่ว จริงๆสูตรไม่มั่วนะครับ แต่ฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายของเราไม่เท่ากันจริงๆนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาอธิบายให้ฟังในซีรีส์นี้นะ เดี๋ยวเราผลิตซีรีส์นี้มาอีกมากมายนะครับ มาดูกันในตัวอย่างเนี่ยนะครับ ฐานเงินสมทบในช่วง ห้า ปีสุดท้ายหรือ หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ในปีแรกเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ในตลอด สิบสอง เดือนก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับ เราต้องแจกแจงอันนี้ก่อนนะ เพื่อ เพื่อความเข้าใจนะครับ ปีที่สองเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ปีที่สามเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ปีที่สี่นะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ปีที่ห้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ปีสุดท้ายมัน หนึ่งหมื่นห้าพัน พอดีนะครับ ฐานเงินสมทบนี้ ได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เห็นไหม พอเราแจกแจงนะครับ ในฐานเงินสมทบทั้งหมดมาแล้วเนี่ย เราก็เอามาบวกกันเลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท บวก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บวก หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท บวก หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท บวก หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท รวมทั้งหมดนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะครับ คราวนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท เราจะทำเป็นค่าเฉลี่ยก็เอาไปหาร หกสิบ เดือนนะครับนะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท นี่คือฐานเงินสมทบที่แท้จริงนะครับนะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท แล้วเราก็เอาไปเข้าสูตรเลยนะครับทำงานส่งประกันสังคม ยี่สิบห้า ปี หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท วิธีการคิด ยี่สิบห้า ปีลบสิบห้า เท่ากับ สิบ ปี ส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันห
1 14หกร้อยห้าสิบห้า บาท นี่คือเงินบำนาญที่แท้จริงที่คุณจะได้รับไปนะครับในทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับไม่งงนะเพราะว่าการคำนวณฐานเงินสมทบเนี่ยมันต้องแจกแจงแบบนี้จริงๆนะครับจึงจะได้ฐานเงินเออจึงจะได้ฐานเงินสมทบที่แท้จริงและจึงจะเอาไปคำนวณบำนาญที่แท้จริงได้นะครับเราไปยึด ตารางเนี่ยมันจะทำให้เรางง นะครับ เพราะนั้นแบบนี้จะทำให้เข้าใจง่ายถึงหลักวิธีการคำนวณที่แท้จริงนั่นนั่นเองนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ
มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ